ค่ะเด็กๆคะเด็กๆได้ฟังคำอธิบายเกี่ยวกับ ความสัมพันธ์ของจำนวนนะคะ ส่วนย่อยส่วนรวมของจำนวน หกถึงสิบ ไปแล้วนะคะ เด็กๆเข้าใจไหมคะ พอจะเข้าใจไหมคะลูก อ่านะคะ เขาอธิบายโดยใช้สิ่งของเด็กๆสามารถนำไป ปฏิบัติหรือว่าฝึกนะคะ ฝึกใช้สิ่งของเช่นดินสอปากกายางลบนะคะ แล้วมา อ่าฝึกนะคะ แยกส่วนย่อยส่วนรวมนะคะนะคะ ตามที่เขาอธิบายในคลิปนะคะ เด็กๆสามารถ นำไปฝึกได้นะคะอ่าวันนี้นะคะแม่แดงจะให้เด็กๆได้ทำแบบฝึกหัดอีกสองหน้านะคะ แบบฝึกหัดสองหน้า แล้วก็วันจันทร์นะคะ วันจันทร์แม่แดงจะ อ่ามีแบบทดสอบให้เด็กๆนะคะ ทดสอบเก็บคะแนนนะคะ ตั้งแต่เรื่องที่เรียนมาทั้งหมดเลยนะคะนะคะ ทดสอบเก็บคะแนนอ่าวันนี้ทำเรื่องนี้ เอาเรื่องนี้ให้จบก่อน มีแบบฝึกหัดอีกสองหน้านะคะ เด็กๆอ่าเด็กๆดูจากรูปได้เลยนะคะ จากแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์หน้าที่สามสิบเก้านะคะ เด็กๆ หน้าที่สามสิบเก้านะคะอ่านะคะ ให้เด็กๆเนี้ย สังเกตภาพ ฝึกสังเกตนะคะ ฝึกสังเกต แล้วก็เขียนตัวเลขแสดงความสัมพันธ์ของจำนวนส่วนย่อยส่วนรวมนะคะ อ่ะเด็กๆดูนะคะ ในรูปจากในรูปเลย มีกระต่ายทั้งหมดกี่ตัวคะ นับค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่า หกตัวเห็นไหมคะ มันอยู่ในโพรงของมันด้วยอีกสามตัว ข้างนอกสามตัว วิ่งอยู่สามตัวนะคะ อ้าว ส่วนรวมของจำนวนก็คือ ส่วนรวมก็คือหกนะคะ กระต่ายทั้งหมดหกตัว อ้าว อยู่ในโพรงสามตัวนะคะ เห็นไหมคะ เขาเขียนมาแล้ว อยู่ข้างนอกกี่ตัวคะ หนึ่ง สอง สาม อ่ะ อีกสามตัวเด็กๆก็ใส่ไป สาม เลขสามนะคะ ใส่เลขสามลงไปนะคะ อ่ะ เลขสาม อ่ะ เด็กๆ เด็กๆจะสังเกตนะคะ ผลรวมของส่วนย่อย นะคะ สามกับสามเป็นหก ก็คือส่วนรวม ฉะนั้น สามบวกสามได้หก ส่วนย่อยของหกก็คือ สามกับสาม และยังมีจำนวนอื่นได้อีกนะคะ อะไรอีกคะ มีหนึ่งกับสองนะคะ ศูนย์กับสาม อ่ะ ยังมีอีกนะคะ ยังมีอีก อ่ะ ต่อไปข้อที่สอง มีลูกโป่งทั้งหมดกี่ลูก เด็กๆสังเกตนะคะ ฝึกสังเกตนะคะ อ่ะ นับลูกโป่งค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด มีลูกโป่งจำนวนเจ็ด ฉะนั้น ส่วนรวมก็คือเจ็ดเด็กๆก็เอาเจ็ดมาใส่ในช่อง อ่าช่องใหญ่ส่วนรวมเลยค่ะเจ็ดนะคะอ่าแล้วเด็กๆดูนะคะสังเกตสังเกตจากภาพที่เขาให้มาลูกโป่งสีฟ้ากี่ลูกคะ สองลูกอ้าวสองลูกใส่เลขสองลงไปสองลูก ลูกโป่งสีแดงกี่ลูกคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าลูกเด็กๆก็ใส่ลงไปเลยค่ะห้าลูกนะคะอ่าห้าลูก อ่าต่อไปค่ะต่อไปมีตุ๊กตาทั้งหมดกี่ตัวลองนับดูเลยค่ะกี่ตัวคะมีตุ๊กตาหมีกับตุ๊กตาลิงกี่ตัวคะ นับรวมเลยค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าทั้งหมดเก้าตัวฉะนั้นผลรวม ส่วนรวมก็คือเก้าอ่ามาใส่ช่องนี้เลยนะคะเก้านะคะเอามาใส่ในช่องนี้ อ่ะนะคะต่อไป เด็กๆมาดูตุ๊กตาหมีกี่ตัวคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกอ่ะหกตัวนะคะ ใส่ช่องนี้เลยค่ะ ต่อไปตุ๊กตาลิงค่ะหนึ่ง สอง สาม สามตัวมาใส่ช่องนี้นะคะฉะนั้นผลรวมของ เก้าของผลรวมก็คือเก้านะคะส่วนรวมก็คือเก้าส่วนย่อยก็คือหกกับสาม สามกับหกนะคะและยังมีจำนวนอื่นๆได้อีกนะคะนะคะ หนึ่งกับ แปด สองกับเจ็ดนะคะเก้ากับศูนย์นะคะแต่อันนี้เด็กๆสามารถดูได้จากภาพสังเกตจากภาพนะคะอ้าวดูอีกหน้าหนึ่งค่ะหน้าที่สี่สิบนะคะ หน้าที่สี่สิบอ้าวอันนี้ให้เด็กๆเติมลงไปเองเลยนะคะเติมลงไปเลยเขาให้ส่วนอะไรคะเขาให้เอาฝั่งนี้เขาให้ส่วนรวมมาหมดเลย ฉะนั้นเด็กๆก็ดูว่าหก อ่ะอะไรที่บวกกันแล้วได้หก อะไรบวกกันได้เจ็ดอะไรที่บวกกันแล้วได้สิบนะคะสองจำนวนนะคะอ่ะทำได้นะคะอันนี้ไม่มีภาพให้ดูแล้วนะคะ อ่ะต่อไป ต่อไปนะคะต่อไปเขาจะให้อะไรคะ ให้ส่วน อ่าดูนะคะให้ส่วน ย่อยมานะคะส่วนย่อยถ้าเขาให้ส่วนย่อยมาเราก็เอาสองจำนวนนี้ไปเป็นยังไงกันคะ บวกกันอ่าบวกกันได้เท่าไหร่ อ่าส่วนรวมก็คือเก้านะคะอ้าวต่อไป อ่ะแบบนี้ให้ส่วนรวมมาสิบและก็ส่วนย่อยก็คือสี่ฉะนั้นอะไรที่บวกกับสี่แล้วได้สิบก็คือจำนวนนั้นเลยนะคะ วิธีนับก็คืออ้าว แม่แดงบอกให้นะคะวิธีนับก็คือสี่ นับเพิ่มไปอีกเท่าไหร่ถึงได้สิบอ่านะคะเด็กๆทำตามเลยนะคะ อ้าว ข้อต่อไปนะคะ ให้ส่วนย่อยมาสองกับหกเด็กๆก็ทำยังไงคะ เอาสองกับหกบวกกันได้เป็นส่วนรวมเอามาใส่ในช่องใหญ่นี้เลย นะคะอ่าต่อไป ให้จำนวนส่วนให้ส่วนรวมมาแล้วก็ส่วนย่อยก็คือหนึ่งฉะนั้นหนึ่งบวกกับอะไรได้แปด นะคะ อ่าต่อไปให้ส่วนรวมมาสิบแล้วก็ให้ส่วนย่อยมาสามให้หาอีกส่วนย่อยอีกตัวหนึ่งนะคะฉะนั้นเด็กๆก็ดูอะไรที่บวกกันกับสามแล้วได้สิบ อ่านะคะทำได้ไหมคะ ทำได้ไหมคะอ่าทำแล้วก็อย่าลืมส่งมานะคะแล้วเด็กๆนะคะทำเสร็จแล้วเสาร์อาทิตย์นี้ นะคะให้เด็กๆฝึกทบทวนคณิตที่เรียนมาทั้งหมดนะคะการเขียนตัวเลขตัวเลขไทยตัวเลขอาราบิกนะคะตัวหนังสือนะคะส่วนย่อยส่วนรวมที่เรียนมาทั้งหมดให้เด็กๆทบทวนเปิดดูว่าอ่ะอันไหนที่เราไม่เข้าใจนะคะฝึกทบทวนนะคะแล้ววันจันทร์วันจันทร์แม่แดงจะทดสอบนะคะลูกเก็บคะแนนนะคะอ่านะคะเข้าใจไหมคะ อ่าเด็กๆทุกคนนะคะเสาร์อาทิตย์นี้ฝึกทบทวนแล้วอย่าลืมฝึกอ่านหนังสือด้วยนะคะเด็กๆนะคะอ่าสำหรับวันนี้นะคะก็แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ